กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะ หรือว่าภาคส่วนอยู่ต่างประเทศ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิพาไปหาอยู่หากินคือเก่าเนาะตามวิถีคนเกษตร ตามสไตล์สไตล์บ่าว kiiเนาะ หาแบบสบายๆบ่ต้องคิดหยังหลาย เพราะว่ามี สัตว์เลี้ยงเนาะแต่ยังบ่บอกดอกว่าเป็นหยัง ให้เราลุ้นนำกัน ไปไปพี่น้อง อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลาย มีหัวโคม ไปไป ไปลุยกันเลยไปลุ้นนำกันเนาะว่าสิเป็นหยัง แต่บ่ทันบ่ทันบอกเนาะ ไปพี่น้อง บางบางบางส่วนก็นอน มามามาพี่น้อง เปลี่ยนอาหารพี่น้อง กินแต่ปูแต่ปลาหลายเบื่อ เปลี่ยนมาเป็นไก่ หากินง่ายๆตามสไตล์บางที จะบ่ได้เปิดไฟหยัง ง่ายโพด เด้อพี่น้องเด้อ กินต้มไก่นำกันเด้อ มาพักก่อน มื้อนี้เราก็สิเฮ็ดเมนูนั้นเนาะ อืมหยังปิ้งไก่ปิ้งไก่พี่น้อง มาเด้อมากินปิ้งไก่นำกันเด้อ ไก่มันไก่บ้านเรา เนื้อเหนียวเนิบๆแซ่บเด้อเด้อพี่น้องใส่ เครื่องปรุงมันใส่หัวผักเทียม กับสิงไคเนาะ มี แป้งนัวเนี่ย ใส่เลย แป้งนัวจักหน่อย เกลือจักหน่อย แล้วก็คลุกเคล้ามันเข้ากัน ใส่หมากเผ็ดสีนิดหนึ่ง พอได้มันมีรสชาติเผ็ดเผ็ดจักหน่อย สูตรบ้านบ้านเราพี่น้อง แล้วก็
มันไข่หมู
และที่ขาดบ่ได้ก็คือสีไคพี่น้อง เราซอยไปละ สีไคเราปลูกในสวนเอง มื้อนี้กินอาหารศูนย์บาท อาหารบ่มีราคาเนาะ เพราะว่าเราหา จากครัวเรือนเราได้ สำหรับไก่เรานี่คันต้มน้ำปลาก็คักเดะพี่น้อง เนื้อมันเหนียวหนึบหนึบดี ละมุนละมุนในลิ้น มาตำกันเลยพี่น้อง ตำมันสิแหลกแหลกจักหน่อย ส่วนพริกป่นเราสิใส่นำหลังเนาะ เอาไปค่อยโรยใส่นำหลังก็ได้ ตำส่ำนี้แล้วเราจั่งคลุกเคล้ามันเข้ากัน เพราะว่าพริกป่นเราได้ตำไว้แล้ว เอาส่ำแหลกพอประมาณเนาะ บ่ให้ หมุนจนเกินไปก็ได้เนาะ พอส่ำมันออกกลิ่นหอมหอมจักหน่อย พอให้มันแก้กับกลิ่นคาว แหลกเลยเนาะ ไป พักชะลอไว้ท่าเพิ่นคั่วไก่ก่อน แม่ปุ้งเพิ่นคั่วไก่ท่า ตำแล้วก็มาขูดพริกป่นใส่จักหน่อยเนาะ อุ้ยหลายโพดแล้วพี่น้อง เอาส่ำอันดับกลิ่นคาว ส่ำมีเผ็ดเผ็ดจักหน่อยติดลิ้น
ทุกคน
มาหลังจากคั่วแล้วก็มา คลุกเคล้าใส่กัน กับเครื่องเทศเรา โอ้ย ฝากถามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับทุกคนนี่เมนูไก่นี่ มักเมนูใดที่สุด นี่จะปิ้งเบิดโตเนาะ ไก่ก็พอดี หากส่ำนี้ต้มน้ำปลาพอดีเด้พี่น้อง อืมบ่หยาบ พอดีหวานฉ่ำฉ่ำ ไก่อบเฟืองก็ พอดีเดะส่ำนี้ ไก่อบเฟืองนี่เคยเฮ็ดอยู่เทื่อหนึ่ง เฮ็ดแล้วมัน ผิดพลาด ใส่เฟืองหลายโพด หม้อหนึ่งจนซอด จะได้ถิ้มหม้อหนึ่งเป็นอันพู้น จักว่าเฮ็ดผิดสูตรเขาจักว่า จักว่าเราใส่เฟืองหลายโพดเนาะ จะได้ถิ้มหม้อหนึ่งเป็นอัน เครื่องเทศก็เข้ากันดีเนาะ คันไก่ใหญ่กว่านี้คือสิบ่ปานใดเนาะพี่น้อง มันอยาก หยาบหยาบ ส่ำนี้พอดี พร้อมลงเตาแล้วพี่น้อง ก็โตส่ำนี้คันเราไปซื้อก็ฮ้วย อยู่ลาวเรานี่ ประมาณ อยากเหยียบแสนพู้นแหละพี่น้อง ถ้าเขาปิ้งแล้ว ปิ้งไก่น้ำโป่งนี่แถมยังบ่แม่นไก่ พื้นบ้านเราเนาะ มันเป็นไก่พันธุ์หยาบ อ่ะลงเตากันเลย พอดีเต็มเตาเนาะพี่น้อง ได้จักพักหนึ่งแล้วเนาะ มาลองพลิกลองเบิ่ง อย่ามันไหม้ ถ้าโดนหลาย เอิ่มเติมอุ้ย เหลืองเอิ่มเติมเลยพี่น้อง สุดยอดสุดยอด เปลี่ยนอาหารเนาะ ลุยแต่กับปูกับปลาหลายก็บ่ปานบ่อยากปานใด อยากเป็นเบื่อๆเนาะลุยแต่กับปลาหลาย แต่ก็กินได้หลายกว่ากินซี้น กินซี้นแฮ่งเบื่อไว มา พริกพริกสองบัดนี้พี่น้อง พริกรอบสองคาดว่าตามจากประสบการณ์ที่ผ่านมานี่ คือสิประมาณ อยู่สี่พริกพู้นแหละจั่งสิ สุก จากประสบการณ์สะสมมาซาวกว่าปีนี่ เริ่มพริกสองแล้วเรื่องเติมแล้วเนาะ เริ่มคือแล้ว เนื้อมันงามดี แต่รสชาติเป็นจั่งใดยังบ่รู้เนาะบ่รู้ว่าสิ เค็มหรือสิจาง หรือว่าสินัวเนาะ ถ้ามันสุกๆเราจั่งสิชิมเบิ่งแล้วจั่งสิไปแต่งแจ่วอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าถ้าสิเฮ็ดแจ่วรอท่านี่คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะ ย้านมันสิบ่เข้ากันกับแจ่ว บางทีเราก็อาจสิเฮ็ดแจ่วจาง เกินไปมันก็อาจสิบ่เข้ากันเนาะ บางทีตัวนี้ก็จางแจ่วเราก็ไปเฮ็ดจางก็อาจสิบ่บ่แซ่บเนาะ เราต้องมาชิมเบิ่งตัวนี้แล้วจั่งไปแต่งแจ่วอีกเทื่อหนึ่ง ตัวสิได้ชิมก่อนหมู่ก็พู้นแหละของมักพู้นแหละเนาะ ตับมัน ชิมตับมันก่อนถ้าตับมันพอดีคือว่าเนื้อมันก็คือสิพอดีเนาะ สำหรับส่วนตัวนี่มันมักตับมันหลายๆกว่าหมู่ มานี่ตับมันสุกเลยพี่น้อง เอาไปชิมตัวนี้ก่อน มาพี่น้องลองชิมมันก่อน ว่าสินัวอยู่บ่ อืม ได้อยู่พี่น้องพอดีพอดี พี่ไปแต่งแจ่วสำนัวๆจังหน่อยพอดีเขากำลำดิ แซ่บดีพี่น้องเนื้อตับนี่เป็น มันนุ่มละมุนดิ มันก็มันอีกพร้อม แต่ข้าวยังนอนนี่โอ้ ขาไก่ขาเป็ดบ่ได้ บ่ได้กินตับนี่ถือว่า พออยากฮ้องอยากไห้พุ่นแหล้วเนาะ มันเป็นความมักส่วนตัวเนาะ คันบ่ได้กินนี่สูนตึงๆส่ำผีเข้าเจ้าสูนพุ่นแหล้วเนาะพี่น้อง โดยส่วนตัวว่ามัน จักมันเป็นจั่งใด มันคิดอยากแต่ของตัวน่ะ มาพี่น้อง <coughs> พริกสามมัน อุ้ย มันจะไปย่างหวนเนาะพี่น้อง เกือบเกือบเกือบไหม้ปะ พริกสี่บัดนี้คือสิรับประทานได้เนาะ เห็นบ่พี่น้องว่านะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานี่สี่พริกนี่คือว่าพอดีแล้วนะ มาพริกสี่พี่น้องพริกสุดท้าย ลองเบิ่ง อือบื้อ ซ้ำๆพี่น้องเอ้ยผ่านผ่านผ่าน สี่พริกเฮานี่ ถือว่ารับประทานได้เนาะส่ำนี้ อ่ะสิจีกเนื้อมัน ให้เบิ่ง อืมเหนียวนุ่มๆฮ้อนๆพี่น้อง มาลองชิมเบิ่งเนื้อมันเนาะ อืม นัวเลยพี่น้อง กลมกล่อม เว้าแบบหนังหมากผักขนูก็อูมามิ หลังจากที่พักแล้วก็ประมาณนี้เนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินไก่บ้านนำกัน ข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วพบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง ขอเวลากินข้าวก่อน